สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางครั้งพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาไปสัมผัสหัวใจของการศึกษาในดินแดนล้านนา ที่โรงเรียนบ้านห้วยส้านพลับพลา จังหวัดเชียงราย โรงเรียนที่ไม่ได้เป็นเพียงสถานศึกษา แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ และแหล่งเรียนรู้สำคัญของชุมชนค่ะ ไปค่ะ เราไปฟังไปชมเรื่องราวของที่นี่กันดีกว่าค่ะ เรื่องราวของที่นี่เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2482 บนพื้นที่ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่งค่ะ เพราะเป็นจุดที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เคยเสด็จประทับแรม และยังเป็นเส้นทางที่พระราชชายาเจ้าดารารัศมี พระมเหสีในรัชกาลที่ 5 เคยเสด็จผ่านพร้อมขบวนช้างและม้าทำให้ชาวบ้านเรียกขานสถานที่แห่งนี้ว่า หอพระพลา ซึ่งต่อมาได้พัฒนามาเป็นโรงเรียนและแหล่งเรียนรู้ของชุมชนค่ะ ในปี 2551 ได้มีการสร้างหอพระพลาใหม่ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ปัจจุบันที่นี่ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอล้านนา เจ้าดารารัศมี แหล่งรวบรวมมรดกภูมิปัญญา และวัฒนธรรมท้องถิ่นอันล้ำค่า ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาค่ะ โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางความสงบงามของธรรมชาติที่ตำบลโป่งแพร่ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ภายใต้การดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 และนำทีมโดยว่าที่พันตรีขวัญชัย อดุลฐานานุศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้บริหารที่มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการศึกษาอย่างแท้จริง ที่นี่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 โดยรับนักเรียนจาก 5 หมู่บ้าน ทั้งจากพื้นที่ราบและพื้นที่สูง ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาคา ทุกคนอยู่ร่วมกันภายใต้สีประจำโรงเรียน ขาวแดง ที่สะท้อนถึงความบริสุทธิ์ของเด็กๆ และความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะครูทุกท่านค่ะ หัวใจของการเรียนรู้ที่นี่คือการยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เรียนรู้ผ่านกระบวนการ ActiveLearning คุณครูจะออกแบบการสอนให้เด็กๆ ได้ลงมือทำ ได้คิด ได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แถมยังมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้ามาช่วยในการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ ทั้งการใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และการเรียนรู้ผ่าน DLTV หรือการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งช่วยเติมเต็มความรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และยังช่วยแก้ปัญหาในวิชาที่คุณครูผู้สอนอาจไม่ตรงเอก เพื่อเตรียมความพร้อมให้เด็กๆ สู่โลกกว้าง อย่างกิจกรรมทัศนศึกษา เรายังเสริมทักษะด้านภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษา และภาษาจีนจากครูผู้ชำนาญ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการสื่อสารที่แข็งแกร่งค่ะ คุณภาพการศึกษาที่นี่ไม่หยุดนิ่งนะคะ เพราะคุณครูทุกท่านมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการรวมกลุ่มทำ PLC หรือ Professional Learning Community เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรับปรุงวิธีการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน เรียกได้ว่าทุ่มเทเพื่อเด็กๆ อย่างแท้จริงค่ะ
การเยี่ยมบ้านนักเรียน คือโอกาสที่คุณครูจะได้เข้าไปทำความเข้าใจชีวิตประจำวันของเด็กๆ แต่ละคนอย่างลึกซึ้งทำให้เราสามารถออกแบบการดูแล และการส่งเสริมศักยภาพของเด็กๆ ได้อย่างเหมาะสมและตรงจุดที่สุดค่ะ น้องๆ ทุกคนจะได้รับการดูแลที่แตกต่างกันไปตามความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำเรื่องเรียน การช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษา หรือแม้แต่การประสานงานกับหน่วยงานภายนอก เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้น
นอกเหนือจากวิชาการ เราเชื่อว่าการบ่มเพาะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คือรากฐานที่สำคัญของชีวิต ทุกๆวันเราเริ่มต้นด้วยการเคารพธงชาติ ที่ไม่ใช่เป็นเพียงหน้าที่ แต่คือการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ การดูแลความสะอาด สอนให้รู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบต่อส่วนรวม การแปรงฟัน สร้างสุขนิสัยที่ดีเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง การนั่งสมาธิก่อนเรียน ช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิพร้อมรับความรู้ หรือแม้แต่แปลงเกษตรในโรงเรียน ก็คือห้องเรียนชีวิต ที่สอนให้พวกเขาเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการลงมือทำจริง
กิจวัตรเหล่านี้ค่อยๆ หล่อหลอมให้พวกเขามีวินัย มีคุณธรรม กตัญญู เติบโตอย่างงดงาม นักเรียนมีความมั่นใจ กล้าแสดงออก และสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือเราไม่แบ่งแยกศาสนาค่ะ ที่นี่มีทั้งนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธ และศาสนาคริสต์ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างเคารพซึ่งกันและกัน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มในโรงอาหาร คือภาพสะท้อนของความสุข อาหารกลางวันทุกมื้อของเราดูน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ ปรุงสดใหม่ ใส่ใจเรื่องคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน สะอาดและถูกหลักอนามัย เพราะเราเชื่อว่าร่างกายที่แข็งแรงและท้องที่อิ่ม คือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้นักเรียนมีพลัง มีสมาธิในการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะอาดของห้องน้ำเลยค่ะ เพราะเราดำเนินการตามนโยบายสุขาดี มีความสุข ห้องน้ำที่นี่สะอาดได้มาตรฐานทุกห้องเลยค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยส้านพลับพลายังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เรามีโครงการดีๆ อย่างโรงเรียนปลอดขยะ และโรงเรียนสีเขียว ที่ให้นักเรียนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ความสามารถของเด็กๆ ก็ต้องได้รับการส่งเสริมค่ะ โรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทักษะทางวิชาการ หรือแม้แต่งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน หรือการแข่งขันกีฬา ซึ่งสำหรับเราแล้ว สนามแข่งขันคือเวทีแห่งการเรียนรู้ชีวิต มันไม่ใช่แค่เรื่องของการแพ้หรือชนะ แต่คือบทเรียนเรื่องทีมเวิร์ก น้ำใจนักกีฬา ความมีวินัย และการรู้จักก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง ความผูกพันกับชุมชนก็เป็นสิ่งที่โรงเรียนให้ความสำคัญค่ะ เรามีพิพิธภัณฑ์หอพลับพลาเจ้าดารารัศมี ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และภูมิปัญญาการทอผ้าพื้นบ้านที่น่าสนใจมากๆ เป็นศูนย์รวมที่ทำให้ชุมชนและโรงเรียนได้ร่วมมือกันในหลายกิจกรรมเลยค่ะ และผลลัพธ์จากความทุ่มเททั้งหมดนี้ ก็ได้ปรากฏเป็นรูปธรรมที่น่าภาคภูมิใจ ผ่านการบริหารจัดการแบบ PDCA ภายใต้การบริหารงาน 4 ฝ่าย ผลการทดสอบระดับชาติ ทั้ง RT NT และ ONET ของโรงเรียนเรา มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับผลการประเมินโรงเรียน ห้องเรียน และนักเรียนคุณภาพในระดับดีเยี่ยม ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่คะแนน แต่คือบทพิสูจน์คุณภาพการศึกษาที่จับต้องได้ คือความภาคภูมิใจของนักเรียน ครูและชุมชน ที่เราได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา โรงเรียนบ้านห้วยส้านพลับพลา มุ่งยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีพัฒนาการเรียนรู้ สู่ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างยั่งยืน ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เรามุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเลิศทางวิชาการ ควบคู่กับการเป็นคนดี มีคุณธรรม บนพื้นฐานของความเป็นไทย เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่คือเรื่องราวความสุขและคุณภาพการศึกษาที่โรงเรียนบ้านห้วยส้านพลับพลาค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ให้ความรู้ แต่เป็นบ้านอีกหลังที่หล่อหลอมให้เด็กๆ เติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขอย่างแท้จริง สมกับคำว่า เรียนดี มีความสุขค่ะ